มาต่อกันเรื่องนี้นะคะ ซึ่งกำลังเป็นที่น่าสนใจว่าจะจบลงอย่างไร
ครับ
จะมีการแก้ไขโครงการนี้ให้กับชาวบ้านเมื่อไหร่นะคะ
อืม
โดยทางด้านนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาก็ได้ออกมาระบุนะคะว่างบประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทที่ทางนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เตรียมที่จะขอจัดสรรจากรัฐบาลเพื่อนำมาวางท่อน้ำดิบจากท่อน้ำดิบประปาจากเขื่อนลำตะคองค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มศักยภาพการผลิตน้ำประปาของเทศบาล ก็คาดหวังว่ารัฐบาลเนี่ยจะมาอนุมัติงบประมาณเพื่อมาให้กับชาวโคราชนั่นเองนะคะ โดยทางด้านนายสุรวุฒิเชิดชัยนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาได้เปิดเผยค่ะ หลังจากที่ทางด้านนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เตรียมที่จะของงบประมาณจากรัฐบาลจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทจากวงเงินกู้ สี่แสน ล้านบาท เพื่อมาดำเนินการเปลี่ยนท่อน้ำดิบประปา จากอ่างลำตะคอง อำเภอสีคิ้ว มายังโรงสูบน้ำของเทศบาลนครนครราชสีมา ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านขามเท่า อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านการผลิตน้ำประปาให้กับเทศบาล โดยการวางท่อใหม่ดังกล่าวค่ะ จะเป็นการวางท่อเพิ่มเติมจากท่อเก่าที่ใช้มานานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผู้ราชการจังหวัดนะครับ แล้วก็ทางรัฐบาลด้วยนะครับที่ที่เห็นความจำเป็นของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในการที่สร้างความเจริญให้กับเมืองของเรานะครับ ต้องเรียนนิดนึงนะว่าตอนนี้นะครับ ถ้าเรามีท่อนะครับน้ำดิบส่งน้ำดิบนะครับใช้เรียกว่าเป็นกราวิตี้นะครับ จากลำตะคองนะครับ มาที่โคราชของเรานะครับ ซึ่งจะมีท่อขนาดประมาณเมตรเมตรเศษๆนะฮะ ถ้ามาถึงโคราชได้นะครับ ผมมั่นใจนะครับว่าโคราชเนี่ยจะสามารถเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ ต้องเรียนเลยนะว่า โคราชเนี่ยจนถึงวันนี้เราจะสามารถมีน้ำใช้ในขณะที่เรานะครับนะครับ เห็นว่าเอ๊ะตรงนั้นมีวิกฤตจะมีน้ำไม่มีน้ำนะครับ บางเมืองแต่โคราชก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตมาได้เรื่อยๆนะครับ เพราะการเจริญเติบโตของเมืองนะครับ กับการวางท่อน้ำดิบมาจากลำตะคองนะครับ ก็รองรับการเจริญเติบโตของเมืองมาเรื่อยๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเรามีนะครับท่อน้ำดิบใหม่อีกชุดหนึ่งเข้ามาเสริมการเจริญเติบโตเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถมองโคราชให้ไกลออกไปได้ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ท้องถิ่นใกล้เคียงของเทศบาลเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์บวกไปด้วยนะครับ ก็คือสามารถร่วมกันที่จะใช้น้ำท่อเส้นนี้นะครับ อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นผมขอขออนุญาตเลยนะว่าท่อเส้นนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้โคราชมองอนาคตได้อีก ยี่สิบ ปี ถึง สามสิบ ปีต่อเนื่องต่อไปได้นะครับ ในการที่จะสามารถนะครับ มีทรัพยากรน้ำนะครับ ไว้ไว้เรียกว่านะครับเป็นความมั่นคงเลยนะฮะนะครับสำหรับการเจริญเติบโตของเมืองครับผม
ทั้งนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งที่ประชาชนอาศัย ในเขตเทศบาลนครนครราชสีมามักประสบความเดือดร้อนก็คือน้ำประปาไม่ไหลนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากท่อประปาแตกในหลายพื้นที่ทางเทศบาลเนี่ยนะฮะหากได้งบ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทมาพัฒนาระบบการส่งน้ำประปาเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของประชาชนนะครับ